ทำสัญญาซื้อขายกรรมสิทธิ์โอนกันแล้วแต่ผู้ขายยังไม่ส่งมอบทรัพย์ต่อมาทรัพย์นั้นถูกขโมยไปผู้ซื้อจะปฏิเสธไม่ชำระราคาได้หรือไม่ สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ครับมีอยู่ว่าถ้ามีการซื้อขายทรัพย์สินจนกรรมสิทธิ์โอนแล้วนะครับแต่ระหว่างนั้นผู้ขายยังไม่ได้ส่งมอบทรัพย์เกิดถูกขโมยครับขโมยทรัพย์สินนั้นไปผู้ซื้อจะสามารถปฏิเสธไม่ชำระราคาได้หรือไม่ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มีอยู่ว่ากอไก่ครับขายรถจักรยานยนต์คันหนึ่งให้กับขอไข่ในราคา หนึ่งหมื่น บาทมีการเสนอสนองต้องตรงกันแล้วครับแบบนี้กรรมสิทธิ์ในรถจักรยานยนต์จะโอนไปที่ขอไข่ผู้ซื้อทันทีแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นกอไก่ยังไม่ดำเนินการส่งมอบรถจักรยานยนต์ให้กับขอไข่ครับตกกลางดึกคืนหนึ่งขโมยขึ้นบ้านครับและขโมยรถจักรยานยนต์คันนั้นไปเลยครับไอ้กอไก่นะครับผู้ขายก็งงว่ารถจักรยานยนต์ฉันหายไปไหนแต่ด้วยความที่กรรมสิทธิ์โอนไปแล้วคำถามก็คือว่าไอ้ตัวผู้ซื้อซึ่งเป็นขอไข่ครับสามารถปฏิเสธไม่ชำระเงินได้หรือไม่เมื่อผลปรากฏว่าคดีนี้มีการซื้อขายกำหนดทรัพย์เฉพาะสิ่งกำหนดราคาเรียบร้อยแล้วกรรมสิทธิ์โอนไปที่ผู้ซื้อแล้วครับทีนี้การที่ถูกขโมยครับเป็นผลมาจากเหตุประการใดก็แล้วแต่ครับซึ่งโทษผู้ขายไม่ได้ครับกรณีนี้ผู้ซื้อก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องชำระเงินค่ารถจักรยานยนต์ หนึ่งหมื่น บาทให้กับกอไก่ซึ่งเป็นผู้ขายอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆครับผู้ซื้อไม่สามารถปฏิเสธไม่ชำระเงินได้นั่นเองสำหรับคลิปสองนาทีมีสาระในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราด้วยนะครับ